สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ แปด เมษายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม โอแซกับทรัว ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป โอแซกับทรัว ศึกลีกเดิมฝรั่งเศส แข่งขันกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า โอแซเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ลูกควบลบสิบ โอแซกับทรัวจะว่าไปแล้วชื่อชั้นทีมไม่หนีไม่ห่างกันสักเท่าไหร่ แต่ในตารางลีกจะแตกต่างกันขนาดไหน และลุ้นอะไรกันอยู่ ผลงานก่อนมาเจอเจอกันเป็นอย่างไร และก่อนหน้านั้นเคยเจอกันมาออกแนวไหน การลงทุนมีกำไรไหม ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้ารายล่ะ เลือกทางใด ทุกสิ่งอย่างรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม ช่วยประกอบการตัดสินใจได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวบอลโอเคจะไล่เรียงให้กับเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบ โอแซกับทรัว เริ่มต้นที่ตารางลีก ในตารางลีก โอแซกับทัวอยู่กันคนละซีก อย่างเห็นได้ชัด ไม่แปลกเลยที่วันนี้ราคาจะเปิดมาแพงเหลือเกิน โอแซเจ้าบ้านอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูง ลุ้นแชมป์ลีก ลุ้นลุ้นเลื่อนชั้น และค่อนข้างจะได้เปรียบทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพราะนอกจากจะมีแต้มนำห่างทีมอันดับที่ตามมาสี่คะแนนแล้ว พวกเขายังแข่งขันน้อยกว่า เพื่อนในกลุ่มเดียวกันอยู่หนึ่งเกม เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ชนะได้ คะแนนจะทิ้งเป็นเจ็ด ซึ่งแน่นอนมันทำให้พวกเขาเล่นง่ายขึ้น ยึดหัวหาดได้ยาวนานมากขึ้น ยิ่งมีโอกาสคว้าแชมป์ลีกสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันดูดีมากนะในโอแซวันนี้ลงเล่นในบ้านด้วย ในขณะที่ทรัวเป็นทีมโซนท้ายตารางอันดับที่สิบเจ็ด เป้าหมายแน่นอนนะครับ อยู่อันดับที่สิบเจ็ด ป้องกันการตกชั้นอย่างหนัก หนีการตกชั้นอยู่ให้รอด คือความอยู่รอดเลยนี่คือสิ่งที่ทัวร์ต้องการอย่างมาก ก็คือต้องการคะแนนละจะหนึ่งหรือสามไม่รู้แต่ต้องการ เพื่อที่จะพยายามดิ้นรนหนีการตกชั้นนั่นแหละ เพราะนั้นถ้าพูดถึงแรงจูงใจในการเล่นมีเสมอกันแน่นอน แต่ถ้าพูดถึงอันดับและคะแนนตารางคนละเรื่องโอแซเอาไว้รับประทาน และถ้าห่างกันอย่างนี้ผลงานก็คงจะแตกต่างกัน มากด้วยแหละนะถ้า ห้าเกมหลังสุดโอแซไม่ได้แผ่วลงแต่อย่างใดเนี่ย รับรองว่าต่างกัน แต่นี่ก่อนเลยคือเริ่มต้นที่ตารางลีกก่อนเลยอันดับที่สิบเจ็ดกับอันดับที่หนึ่ง ผลงานดีกว่า ผลงานห้าเกมหลังสุดของโอแซ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง จะว่ากันตามตรงนะมันก็ไม่ใช่ผลงานที่แบบเลิศหรูอลังการงานสร้าง เรียกว่าโอ้โหดูแล้วนี่สมเหตุสมผลกับการเป็นจ่าฝูง แต่ผลงานนี้มันแสดงให้เห็นว่ากลุ่มจ่าฝูงเนี่ย ผลงานก็ยังขึ้นขึ้นลงลงสะดุดกันเป็นว่าเล่นแหละ ไม่งั้นทีมที่แบบทำได้แค่ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง คงไม่ยืนอยู่ในฐานะหัวหาดชนิดที่ว่ามีคะแนนนำห่างทีมอื่นถึงสี่คะแนนและมีโอกาสจะห่างเป็นเจ็ดด้วย แสดงว่าทีมกลุ่มหลังนี่ก็ก็เรียกว่าก็เนี่ย ใครสะดุดมากสะดุดน้อยประมาณเนี้ย แต่โอแซนี่น่าจะสะดุดน้อยกว่าทีมอื่นหรือเปล่า นะสองเกมหลังนี่มาเมินชนะรวดเรียกความมั่นใจ ก่อนหน้านั้นนี่เสมอสองแพ้หนึ่ง และแน่นอนครับผลงานจ่าฝูง เสมอสอง เอ่อชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง การลงทุนเจ๊งกระมงนะครับ กำไรเกมครึ่งขาดทุนสามเกม หักลบกบหนี้แล้วยืนแดนลบ ติดลบ เรียกว่าขาดทุนยับยับอ่ะ นี่ขนาดอยู่กับจ่าฝูงนะ โอ้โห เห็นแล้วเจ็บจี๊ด ในขณะที่ทรัว ทีมโซนท้ายหนีการตกชั้นอาการสาหัสสากัน ผลงานไม่ได้ดีเลยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง เรียกว่าผลงานตามสภาพเลย แต่เฮ้ยผลงานนี้ถ้าเทียบกับโอแซ มันแทบไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งของเจ้าบ้านกับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองทีมเยือน อะไรกันวะทำไมผลงานมันดูใกล้กันเหลือเกิน แต่ที่เด่นกว่านั้นคือการลงทุนของทัวร์ครับ กำไรสามเกมขาดทุนสองเกม หากลบกบหนี้แล้วยืนแดนบวกเฉยเลย มีกำไรเฉยเลย อ้าว เป็นงั้นไป นะเป็นงั้นไปเพราะนั้นในผลงานดูแล้วก้ำกึ่งสูสี ในการลงทุนทัวร์ดูดีกว่า ในการเจอเจอกัน ห้าเกมหลังสุดโอแซดูดีกว่าชนะสามครั้ง ทัวร์ชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง แต่ในสามครั้งที่โอแซชนะทัวร์ได้นั้น จบด้วยสกอร์แบบเบียดเบียดทุกครั้ง อ้าว ทำไมบอลโอเคถึงย้ำจุดนี้ เพราะวันนี้โอแซต่อราคาลูกควบไงครับ โอแซต่อราคาลูกควบ และเมื่อโอแซต่อราคาลูกควบ มาพูดถึงการชนะทัวร์แบบเบียดเบียดสามครั้ง ไหนลองแวะกลับมาที่ผลงานห้าเกมหลังสุดสิ ชนะสองเกมหลังสุดชนะใคร ชนะกอง สองหนึ่ง ชนะอาชักซิโอ หนึ่งศูนย์ เอ หรือจะเป็นทีมประเภท ตีหัวเข้าบ้าน ขึ้นนำเมื่อไหร่ฉันปิดเกม เมตรสองฉันไม่ขอลุ้น ฉันขอเบียดชนะด้วยสกอร์นี้แหละ หรือเปล่า เป็นสภาพนั้นหรือเปล่า ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงนะ เพราะนั้นในข้อมูลพื้นฐานในจุดนี้ แม้โอแซจะดูเหนือกว่า ด้วยอันดับและคะแนน แต่ในภาพรวมทั้งผลงาน ทั้งการลงทุน ทั้งการเจอเจอกัน เรื่องของสกอร์ บอกเลยว่าวันนี้ทรัวมีลุ้นไม่น้อยนะ กรณีแบบนี้เพื่อนๆเลือกยังไง ถ้ายังเลือกไม่ได้ มานี่ ไปกับบอลโอเคก่อน ไปส่องพูดูแฮนดิแคปก่อน จากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้าทั้งห้าราย นะ เจ้าทั้งห้าราย อยู่ในราคาพูเลือกอยู่กับโอแซ เสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่งเลือกอยู่กับโอแซปรับราคาลดลง สี่ เอ่อ สี่ สี่ต่อหนึ่ง แต่หนึ่งที่ว่าไม่ขยับราคา ในช่องทรัว ปรับเพิ่มขึ้นสี่ไม่ขยับหนึ่ง ช่องเสมอปรับขึ้นสาม ไม่ขยับหนึ่งลดลงหนึ่ง งงไหม ไม่ต้องสนใจ สนใจแค่ช่องเจ้าบ้านโอแซแล้วกันว่าเป็นช่องที่เจ้ามั่นใจสุด ลงสี่ขึ้นหนึ่ง มั่นใจโอแซ แต่ในราคาลูกควบของโอแซ เจ้าสี่ต่อหนึ่ง กับเรื่องที่จะปรับเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ นะ เป็นสี่ต่อหนึ่งปรับเพิ่มขึ้นนะ และห้าราย ไปปรับลดลงหมดเลยในช่องบอลรองทรัว ไปยืนอยู่กับทัวร์บอลรองลูกควบ เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เจ้าทั้งห้าราย เชื่อว่าโอแซจะชนะ แต่แฮนดิแคปลูกควบเชื่อว่าทัวร์จะเป็นฝ่ายชนะราคานี้ ก็คือโอแซชนะทัวร์ไม่ขาดนั่นแหละ ว่ากันตามเนื้อผ้าตรงไปตรงมา เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานที่มันมีแววอย่างนั้นสูงจริงๆ ก็คือโอแซชนะแบบไม่ขาด สวนรองมันเลย บอลโอเคเลือกตัดสินใจกัดฟันสวนรองทรัวเลย ลุ้นกินราคาเลย มีโอกาสสูง มีโอกาสสูงมาก สวนรองทัวร์เป็นเป็นตัวที่เด็ดเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวบ้านใจสุดเน้นสุดตัวที่สามใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ครับ รองทัวร์นะ ไม่แพ้ราคา ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สี่ อี พี ห้า รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ